เชื่อไหมหมอที่บ้านมีแว่นมากกว่า ห้าสิบ อัน
ฮะจริงเหรอคะ
ห้าสิบ คู่จริงๆค่ะ เปลี่ยนแว่นบ่อยมาก คือตอนไปลองก็เอออันนี้สวยดีนะ
ค่ะ
แต่พอปรากฏเอามาใช้จริงๆ ไม่ไหวกดจมูกเจ็บ Mattaya เนี่ยแหละค่ะ
อืม
วัดทุกอย่างอย่างละเอียดเป๊ะๆเลย ทุกอย่างมันว้าวมากเลย การตัดแว่นดีๆ สักคู่หนึ่งเนี่ยเราว่ามันคุ้มมาก อย่างบางคนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเออแว่นตัดที่ไหนก็ได้ไปตัดที่นู่นตัดที่นี่ ตัดมาแล้วก็ใช้แป๊บเดียว ใช้ไม่คุ้มค่า เพราะว่ามันใส่แล้วมันไม่สบายตา เดี๋ยวก็ต้องวิ่งไปตัดใหม่ เดี๋ยวก็ต้องวิ่งไปตัดใหม่ คิดดูสิคะหลายๆ อันรวมกัน มันก็หลายสตางค์อยู่ เพราะฉะนั้นเรามีแว่นดีๆ สักหนึ่งคู่ไม่ดีกว่าเหรอคะ ความชัดนี่ไม่ต่างกันมาก แต่เหมือนอันนี้มันเบาๆกว่า
อืม อาดู soft กว่าใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ เลนส์ที่เลือกไปวันนี้ใส่แล้วสบายตา ใส่สบายมากเลย เบามากๆ แว่นโปรเกรสซีฟของ Mattaya เหมาะกับตุ๊กดวงตามากที่สุดเลยล่ะค่ะ
Mattaya อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.
ค่ะวันนี้เราก็ได้ต้อนรับแม่ตุ๊กนะคะ
ค่ะ
มาตรวจวัดสายตาแล้วก็ตัดแว่นกับเราค่ะ ในขั้นตอนในการตรวจวัดสายตานะคะ ก็ขั้นแรกของเราเนี่ยก็จะทำการตรวจสุขภาพตาก่อน
อืม
เครื่องนี้ก็จะเป็นการดูสุขภาพตาเบื้องต้นค่ะ ว่าเรามีปัญหาโรคอะไรที่ต้องทำการตรวจรักษาโดยจักษุแพทย์ต่อไหม
ค่ะ
อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าค่าสายตาที่มองไกลกับมองใกล้เนี่ยค่ะ มีค่าสายตาที่ใกล้เคียงกันไหม กระจกตา ปกติแล้วถ้าเกิดยังไม่เคยทำเลสิกเลยอะค่ะ หน้านี้จะมีประโยชน์มาก เพราะว่าเราจะดูว่าบางคนค่าสายตาแบบผิดปกติเยอะ แต่ว่าไม่ได้เกิดจากโรคค่าสายตา แต่เป็นเกิดจากโรคของตัวกระจกตามันโก่งมันโค้งผิดปกติอะค่ะ อันต่อมาอันนี้เราจะดูเรื่องของความหนาของกระจกตาค่ะ ถึงแม้ว่าแม่ตุ๊กอาจจะทำเลสิกมาแล้ว แต่ว่ากระจกตาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่เลยค่ะ โอเค อันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของความดันลูกตาค่ะ
อ่า
ถ้าสมมติว่าความดันลูกตามันสูงอะค่ะ เราจะมีการคำนวณใหม่อีกทีนึงว่าแบบเอ๊ะมีความเสี่ยงต่อการเป็นต้อหินอะไรไหม แต่อันเนี้ยปกติดีอยู่แล้วก็
อืม
สบายใจได้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะพาไปตรวจวัดสายตาค่ะ ก็ตรวจวัดทุกเคสเนี่ยโดยคุณหมอสายตาหรือว่านักทัศนมาตรค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าแม่ตุ๊กเห็นก็จะเห็นว่าโอ้คุณหมอใส่เสื้อกาวเต็มร้านไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ซึ่งดีนะ
ค่ะ
รู้สึกว่าอยู่ในมือหมออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างสมมติเราไปร้านทั่วๆไป ก็จะเป็นไม่ใช่นักทัศนมาตรด้วยซ้ำ
จะใช้เครื่อง digital phoropter นะคะ ก็ดูว่าค่าสายตาเป็นยังไงทั้งมองไกลแล้วก็มองใกล้
อืม
ค่ะก็คือว่าตอนนี้คือถ้าไม่ใส่แว่นก็พอมองได้ถูกไหมคะ
ไม่ใส่แว่นแบบนี้ก็
พอ
อ่านได้นะคะ พออ่านได้แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ชัดมาก
ไม่ได้คม
มองไกลก็บางทีก็มีเหมือนซ้อนๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อามือซ้อนๆหน่อยๆค่ะ
ซ้อนๆหน่อยๆค่ะ
ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ค่ะลักษณะการใช้สายตาส่วนใหญ่ใช้มองอะไรบ้างเป็นหลักนะคะไลฟ์สไตล์ของแม่อาขับรถ
ก็ขับรถ ขับรถ แล้วก็อ่านบท
ค่ะ อ่านบท
ค่ะ พอตอนหลังๆนี่ระยะนี้แล้วดูทีวีประมาณนั้น มันก็เริ่มมีไม่ค่อยชัดแล้ว
อื มได้
อ่า
ค่ะ
ขั้นตอนต่อมาเนี่ยพอเราดูค่าสายตาและเราก็สอบถาม character สอบถามการใช้งานกับลูกค้าแล้วอะค่ะ เราก็จะมาลงลึกในเรื่องของว่าแล้วเราจะใช้เลนส์ชนิดไหนดีนะที่จะตอบโจทย์
อ่า ค่ะ
ต่อการใช้ชีวิตของเขาอะค่ะ
ถ้าไปตัดสายตามาอาตอนอยู่กับเขาก็ดีพอเอามาใช้เอ๊ะทำไมตามันตึงอย่างเงี้ยเหมือนต้องเพ่งอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันเหนื่อยๆก็ไม่ใส่ละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพ่งตลอด อืม ตัวแว่นเดิมอะค่ะหนิงคิดว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการใช้งานเลยแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของ
อ่า ตัวเราเอง
ด้วยแล้วก็ character อะค่ะ character ของเลนส์แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเราอาจจะยังไม่ได้เลือกเลนส์ที่ตรงกับ
อ่าฮะ
character ของเราจริงๆ
อืมที่นี่ก็ดีมีเลนส์ให้เลือกหลายแบบหลาย character
ค่ะ จริงๆเรามีทั้งตัว Progressive แล้วก็ Office Lens นะคะทุกแบรนด์แล้วก็ทุกยี่ห้อแล้วก็ทุกรุ่นด้วยเพราะว่าเราเชื่อว่าคนแต่ละคนมี
อืมค่ะ ค่ะ
character ที่แตกต่างกันนะคะ
อืมอืม
ก็น่าจะต้องมีตัวเลนส์ที่มันตอบโจทย์ character ของคนคนนั้นอืมค่ะ
ให้เลือก อ่า ดีตรงนี้ดีตรงนี้
ค่ะ ก็จะได้เปรียบเทียบกันไปเลยว่าแบบเอ้ยเราใส่ได้จริงไหมเราใส่อันไหนได้ดีกว่าค่ะ
<laughs> อืมค่ะ
แม่ตุ๊กเห็นความต่างไหมคะ หรือว่าดูใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงเนาะใกล้เคียงแต่เหมือนอีกอันหนึ่งสบายตากว่า
ใกล้เคียงเนาะ แปลว่าไม่ อ๋อ งั้นเราขอกลับไปตัวที่รู้สึกดูสบายตานะคะ อันนี้จะดูสบายกว่าไหมคะ
คือความชัดนี่ไม่ต่างกันมากแต่เหมือนอันนี้มันเบาๆกว่า
อ่า อ่า ดูซอฟต์กว่าใช่ไหมคะ
อ่าใช่
หลังจากที่เราเลือกเลนส์เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะขั้นตอนต่อมาก็คือเราก็มาเลือกกรอบแว่นค่ะ
อ่าเชื่อไหมหมอที่บ้านมีแว่นมากกว่าห้าสิบอัน
ฮะจริงเหรอคะ
ห้าสิบคู่จริงๆค่ะทั้งแว่นสายตาทั้งแว่นโปรเกรสซีฟทั้งแว่นกันแดด
อืม
มีเยอะมากเปลี่ยนแว่นบ่อยมากคือตอนไปลองก็เอออันนี้สวยดีนะแต่พอปรากฏเอามาใช้จริงๆไม่ไหวกดจมูกเจ็บ
ค่ะ อืม
ก็เลยพานไม่ใส่แว่นไปเลย
อืม
ก็ได้มาเจอแว่นโมโนคูใส่สบายมากเลยเบามากๆสวยเลย
ที่ใช้ อ่า ใช
สี่ถูกใจด้วยเป็นคนชอบสีม่วง
สีม่วงเหมาะกับแม่ตุ๊กพอดีใส่แล้วแบบขึ้นมาก
ใช่ ชอบ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะคะพออ่าเราเลือกกรอบแว่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ไปวัดพารามิเตอร์หน้าแว่นค่ะพอวัดค่าพารามิเตอร์เราก็จะวัดอยู่หลายอย่างด้วยกันนะคะทั้งพวกความโค้งความเทหน้าแว่นแล้วก็ระยะห่างระหว่างดวงตากับเลนส์ของแว่นตาค่ะ
อืมอืม
ทั้งหมดเนี้ยที่เราวัดเนี่ยก็เพื่อให้ตัวเลนส์ที่เราผลิตออกมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเราเชื่อว่าตัวเลนส์ที่ดีอย่างเดียวอ่ะไม่พอมันจำเป็นที่จะต้องใส่ค่าต่างๆที่เป็นค่าเฉพาะบุคคลของเราอ่ะเข้าไปด้วย
อืม
เพื่อที่จะทำให้คนที่ใส่อะค่ะเข้าถึงตัวเลนส์ได้ง่ายที่สุด
อืมค่ะเลนส์ที่เลือกไปวันนี้ใส่แล้วสบายตาไม่ทำให้ตาตึงมาก
อืม อืมค่ะ
สบายสบายค่ะ
ดีใจค่ะที่ที่ใส่โปรเกรสซีฟได้แล้วก็คิดว่าถ้าได้รับแว่นไปแล้วอะค่ะก็น่าจะตอบโจทย์การใช้งานของแม่ตุ๊กมากที่สุดนะคะ
<laughs> ค่ะ จะได้มีประโยชน์ใช่ใช่ใช่ค่ะพอได้แว่นมาใส่แล้วก็โอ้โห happy มากเลยเพราะว่าทุกอย่างมันว้าวมากเลยค่ะมันสบายตากรอบก็สวยเลนก็ดีคุณดูแลก็ดีก็ดีไปหมดเลยค่ะ Mattaya ให้สิ่งที่ดีที่สุดนะเพราะว่าเราต้องการร้านที่มีคุณหมอดูแลก็มีคุณหมอผู้หญิงน่ารักมากๆดูแลมีนักทัศนมาตรที่แบบว่าดูแลวัดระยะให้อย่างละเอียดเขาก็มีนะคะเลนเขาก็มีให้เลือกหลายอย่างหลายชนิดมาก กรอบแว่นตาเขาก็มีให้เลือกตั้งหลายชนิดเพราะฉะนั้นมาตรงนี้ได้ครบทุกอย่าง happy เดินกลับบ้านสบายใจเลยค่ะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.